สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามา ดูการดัดมะขามอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้สาย รัด อันนี้ใช้ลวดนะครับเนี่ย ใช้ยางยืดครับ ไม่ได้ดัดลวดนะครับ เอาลวดดัดนะครับ เอาลวด มัดติดกับต้นมะขามเลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะยากหน่อย นี่ครับ ดึงให้แน่นเลยครับ ผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ติดตาม ดูชมกันได้นะครับเนี่ย แปลกแหวกแนวครับ มีดัดไว้แล้วต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมครับ เอาดูการดัดต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ที่ดัดไว้ต้นแรกใช้ เทปพันสายไฟนะครับ อันนี้ใช้ คล้ายๆยางยืดครับ ที่ติดมากับแมทครับเนี่ยพอใช้แมทเสร็จแล้วก็ดึงออก แล้วก็เอามาใช้ ซักก่อนนะครับ ก่อนจะเอามาใช้ต้องซักก่อนครับ ที่ต้นที่สองนะครับ ทำเป็นต้นที่สองครับนี่ แต่อันนั้นใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันติดกับลำต้น แปลกพิสดารครับ พอลำต้นเขาโตเขาเป็นยางนะครับเขาจะยืด ครับ คัตเตอร์ก็ไม่ค่อยคมเลย ครับมัด ให้ถึงยอดเลยครับ ครับ ดัดแล้วนะครับ มัดห่างไปหน่อยนะครับต้องมัดถี่กว่านี้นะครับ มัดห่างไปหน่อยนึง ต้องมัดถี่ๆครับผม มัดห่างไปหน่อยนึงเดี๋ยว สู้เทปพันสายไฟไม่ได้ครับ เทปพันสายไฟ ดีกว่านี้ แบบนี้ก็พอแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็ตัดพวกนี้ออก เอาเท่านี้พอนะครับ นี่ครับ เอาเท่านี้พอนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเอามาให้ชมครับ ต้นแรกที่ดัดไว้ครับ ถูก ดัดกับหินครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เทปพันสายไฟนะครับเนี่ย เทปพันสายไฟครับ เอามาให้ดูให้ชมใกล้ๆเลยครับเนี่ย เทปพันสายไฟพันแล้วก็ อันนี้จะดีกว่า ครับ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช้ลวดพันต้นแล้วครับ เอาแนบลำต้นแล้วก็เอาเทปพันสายไฟหรือ อุปกรณ์มามัดติดๆแล้วก็ตัด เอาครับเนี่ย แค่2ต้นนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะเอา บอนสีมาให้ชมนะครับบอนสีมี นกกระทาครับเริ่ม ออกมาแล้วครับเนี่ย วันที่17ยาวประมาณ5เซนนะครับ โผล่มา5เซนแล้วครับเนี่ย นกกระทาครับ บอนสีนกกระทาครับ อันนี้นกสีอุสาครับประมาณ3เซนครับเนี่ย โผล่มา ประมาณ3เซนครับ อันนี้มาดูมาชมครับผีเสื้อครับเนี่ย ผีเสื้อครับ ยาวแล้วครับมี1ใบแล้วครับแตกมา2หน่อนะครับเนี่ย3ครับ3หน่อโผล่ตรงนี้อีกหน่อ3หน่อนะครับเนี่ยหัวเดียวแล้วครับไม่ได้ผ่าหัว ออกมาแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ยังอีก4ต้นนะครับยังอีก4หัวนะครับ ทับทิมครับเนี่ย ยังไม่มีวี่แววเลยครับเนี่ย วันเดียวกันครับยังไม่มีวี่แววเลย4ต้นครับยังอีก4หัวครับ นี่ อันนี้อีเหนาครับ อีเหนา ครับ อีเหนา ยังไม่มีวี่แววเหมือนกันนะครับ เอามาให้ชมหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ลูกไม้ป่านะครับ เนี่ย ลูกไม้ป่าก็ยังไม่มีวี่แววเลยครับ จะขึ้นหรือเปล่ายังไม่รู้ คอยอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ลองทำกันดูครับ ทำสนุกสนุกครับ ไม่ได้ไปไหนก็เล่นอยู่กับต้นไม้นี่แหละครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ เขาว่ามีตัวใหม่เข้ามา โอมิครอน แต่ผมไม่ได้เรียกโอมิครอนนะครับ ผมเรียกว่าโอไมก็อด สายพันธุ์ใหม่ครับ จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงคอยติดตาม ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ว่าจะได้กลับบ้านกันหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้กลับบ้านกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม